ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราให้ทานเนี่ยจิตใจเราจะต้องสะอาดให้บริสุทธิ์ นะ ก่อนทำ ในขณะที่ทำหลังทำเนี่ยต้องบริสุทธิ์ถ้าไม่บริสุทธิ์มัน จะไม่ได้บุญ แล้วตอนนี้พอเวลาไปทำทานที่วัดอย่างเงี้ย เวลาที่ พระอาจารย์หรือพระคุณเจ้าเนี่ยกำลังเทศนาธรรม ก็ไม่ได้ตั้งใจฟังทานไม่ได้ตั้งใจฟังธรรมะจากที่พระคุณเจ้าเทศอย่างเงี้ย แล้วก็ไปพูดสวนพระคุณเจ้า เดี๋ยวก็พูดนินทาคนนั้นเดี๋ยวก็พูดนินทาคนนี้ ตอนนี้มันก็ไม่ได้รับ มันก็จะไม่ได้บุญนั่นเอง เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจฟัง ธรรมะเนี่ยไม่ได้ว่ามีไว้ฟังเล่นๆไม่ใช่ฟังหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวาไม่ใช่ ฟังแล้วก็ต้องนำไปประพฤติปฏิบัติ ไปตักบาตรทำบุญที่วัดไปอะไรมาแล้วเนี่ยก็ กลับมาบ้านเนี่ยก็รักษาศีลไม่ได้นะกลับมาแล้วก็กินเหล้าเหมือนเดิม ไปตกปลาเหมือนเดิมถามว่าจะได้บุญไหมในตรงนี้ ได้แต่มันก็ได้ไม่เต็มที่ไงเพราะเรารักษาศีลไม่ได้ไง เพราะว่าเรารักษาศีลก็ตามแต่เราไม่ได้ใช้ใจรักษาไงเราสักแต่ว่าใช้ปากรับศีลแค่นั้นเองใจเราไม่ได้รักษาไงใจเราก็ยังมีอกุศลอยู่ ประมาณนี้ จึงได้พูดไงว่าการทำบุญเนี่ยเราต้องฉลาดถ้าไม่ฉลาดเรา จะไม่ได้บุญได้กุศลตามที่เราต้องการ เหมือนคำเทศนาของ หลวงพ่อปราโมทย์ ที่ท่านเทศนาไว้ว่าทำบุญต้องฉลาด ถึงจะได้บุญได้กุศลมากถ้าเราขาดสติปัญญาไตร่ตรอง เราก็จะไม่ได้บุญกุศลตามที่ เราต้องการเลย ดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกท่านเนี่ย ไปทำทานเนี่ยตักบาตรทำบุญเนี่ย ทุกท่านละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ไหม ทุกท่านละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนได้ไหม คำตอบก็คือละไม่ได้ กลับมาก็มีอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเหมือนเดิม ไม่อาจที่จะละได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการให้ทานแล้วมีการรักษาศีลแล้ว มันก็ต้องมีการเจริญภาวนาด้วยคือการเจริญอานาปานสตินั่นเอง แล้วการรักษาศีลยังไงจะให้บริสุทธิ์ล่ะ การรักษาศีลที่จะให้บริสุทธิ์จริงๆก็คือรักษาใจให้ดีใจเราจะรู้ผิดชอบชั่วดีใจเราจะมีหิริโอตตัปปะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป แต่เมื่อเราไม่เจริญอานาปานสติต่อให้เราทำทานยังไงจิตใจเราก็ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ มันจะสะอาดบริสุทธิ์ได้ยังไงในเมื่อมันยังมีอัตตาอยู่จริงไหม มันยังมีอวิชชาครอบงำอยู่ มันย่อมจะสะอาดบริสุทธิ์เป็นไปไม่ได้นั่นเอง